สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำการใช้งานโปรแกรม ZW สามดี จะมาแนะนำในส่วนของการ Export ไฟล์นะครับ ในส่วนของ สามดี PDF ด้วยนะครับ อันนี้เข้าคำสั่งเดิมได้เลยเนาะนะครับ เมื่อกี้เลือกไปที่ไฟล์ตรงนี้ลองปรับมาที่ด้านบนบ้างนะฮะ ลองสลับใช้นะครับ Export นะครับ อันนี้ผมก็เก็บมาอยู่ที่โฟลเดอร์เดิมของเราเลยนะครับ แต่เปลี่ยนนามสกุลไฟล์จาก Web Viewer นะครับ เป็น PDF เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นกด Export หนึ่งที่ ด้านบนนะครับ อันนี้อย่าลืมเปลี่ยนเนาะ ถ้าเกิด Export มันเป็น สองดี ก็จะเป็น View สองดี ธรรมดา ไม่สามารถหมุนอะไรได้นะครับ อันนี้ก็ Export เป็น สามดี นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านขวามือถ้าเป็นไซส์กระดาษ อันนี้ปกติเนาะ ถ้าต้องการปรับอะไรเป็น เอ สี่ เอ สอง นะครับ อันนี้ปรับได้ที่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดโอเคหนึ่งทีเพื่อทำการ Export นะครับอ้อลืมบอกไปนิดนึงฮะ ทางด้านล่างเนาะ ด้านล่างก็จะมีบอกว่าในการ Export ไฟล์ PDF สามดี นั้นนะครับ จะรองรับ PDF Reader นะครับ ตั้งแต่เวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่งจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้กดโอเคนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับ จะปรากฏในส่วนของ PDF ไฟล์ขึ้นมา หนึ่ง ไฟล์นะครับ ก็ทำการดับเบิลคลิกด้วย PDF Reader นะครับ Adobe Reader นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอเปิดขึ้นมานะครับ จะปรากฏในส่วนของนี่ฮะแท็บเหลืองๆทางด้านบนนะครับ มันคือในส่วนของ Media สามดี นั่นเอง เราเพียงแค่เลือก option ตรงนี้นะครับ หัวข้อแรกนะครับก็คือ one time ก็คือให้มันเป็นแบบ สามดี PDF ครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเรียกว่า this document always ฮะ ถ้าเปิด PDF ตัวนี้นะครับ เมื่อไหร่ก็ให้มันเป็น สามดี เลยนะครับเนี่ยหลังจากนั้นนะครับจะปรากฏในส่วนของเมาส์ที่เป็นรูปมือคนกดคลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ รอโหลดสักครู่นะครับ ต่อมาก็จะปรากฏในส่วนของหน้าตาแบบนี้นะครับ การใช้งานนะครับในการลากแบบนี้เนาะนี้การ pan นะครับ สามารถกด Ctrl ค้างไว้แล้วกดคลิกซ้ายค้างไว้ในการลากนั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คลิกขวาค้างไว้นะครับ จะเป็นการ zoom in zoom out นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้ากดนะครับในส่วนของคลิกซ้ายค้างไว้นะครับ ก็จะเป็นการเหมือน rotate นั่นเองนะ rotate view ในการหมุนแบบนี้นะครับ หมุนไปหมุนมาได้นะครับ ต่อมานะครับสำหรับทางด้านซ้ายมือเนาะอันนี้จะเป็นงาน assembly นะครับ ตรงนี้ฮะมันจะเรียกว่าเหมือน layer ขึ้นมานะครับ model tree นั่นเองนะครับ จะปรากฏในส่วนของโมเดลหลัก แล้วก็ชื่อโมเดลเรา พอยืดออกมาก็จะปรากฏในส่วนของ component สามารถเปิดปิดได้นะครับนี่ฮะเนาะต่อมาทางด้านบนนะครับก็จะมีปุ่มเนาะอันนี้เรียกว่าจะเป็นลักษณะแบบ Auto Project นะครับก็คือเหมือน Perspective View นั่นเองนะครับอันนี้เราปรับเป็นแบบปกติเนาะถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็เป็น Use ก็คือใช้นะครับแบบ Perspective View นะครับต่อมาคือเฉดมันฮะเฉดสีนะครับ เฉดสีเนี่ยมีให้ปรับหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าเป็น transparency โปร่งแสง หรือจะดูเป็นแบบ solid outline อะไรพวกนี้นะครับ ก็เรียกว่าแล้วแต่ผู้ใช้งานเลยนะครับ ว่าต้องการปรับเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราปรับเลยเนาะ อันนี้ผมถนัดเป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ ส่วนต่อมาไอคอนตัวต่อมาฮะเรียกว่าเป็นสี background สี background นะครับ ว่าต้องการสี background เป็นสีไหน อันนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับนี่ฮะต่อมาไอคอนตัวสุดท้ายฮะจะเป็นในส่วนของ cross section นะครับ ก็คือเป็นการตัด section view นั่นเองนะฮะในการตัด section ฮะถ้าเรากดปุ่มที่ section ไปเลยมันจะตัดที่เป็น default ของตัวโปรแกรมเนาะนะครับ แต่ถ้าเราต้องการปรับเปลี่ยนฮะเรียกว่า property ของตัว cross section นะครับ หลังจากนั้นนะครับทางด้านซ้ายมือก็จะมีในส่วนของ alignment ว่าตามแนวแกน x แกน y นะครับ อันนี้แกน y เนาะจะสังเกตว่ามันตัดไปแล้วก็มันไปเห็นผลอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าต้องการปรับมาอีกฝั่งหนึ่งฮะกด flip ได้นะครับ flip ได้นะครับ และจะมีในส่วนของ position เนาะในการ offset นะครับ ว่าต้องการ offset เข้าหรือออกตรงฝั่งไหนนะครับ อันนี้เลือกได้นะครับ และในส่วนของ type หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบเอียงเอียงองศานะครับ ว่าต้องการปรับเอียงประมาณไหนนะครับ อันนี้สามารถปรับแต่งได้เนาะนะครับ แล้วแต่ผู้ใช้งานนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตปรับมาที่ศูนย์ทั้งหมดก่อนนะครับ และต่อมาฮะก็จะมีในส่วนของ align face นะครับ align face เนี่ยเพียงแค่เลือกใช้เนาะก็จิ้มไปที่บริเวณผิวที่เราต้องการฮะก็จะตัดบริเวณผิวนั้นๆนะครับ แบบนี้ได้ด้วยนะครับ ส่วน align สาม point ฮะก็เป็นลักษณะการจิ้มในแนวแกน x และแนวแกน y นะครับนี่ฮะเออแนวแกน z นะครับโทษทีมันก็ตัดบนเพจนั้นๆนี่ฮะและด้านขวามือฮะ display setting ก็เป็นปรับเกี่ยวกับอ่าเฟรมที่เป็นเฟรมตัดเนาะตัด section ตรงนี้ได้นะครับ ส่วน cutting ที่เราจะใช้กันตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโปร่งแสงไม่โปร่งแสงนั่นเองนะครับ แบบนี้ อันนี้คือโปร่งแปะโปร่งแสง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่เราปรับนั่นเอง ปรับได้เนาะว่าต้องการโปร่งแสงขนาดไหนหรือทึบขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็สามารถ flip ฝั่งได้นะครับในการตัด section นะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงฮะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงเนาะก็ในส่วนของเครื่องมือวัดนะครับ สามารถเลือกที่ตรงนี้นะครับ จะปรากฏในส่วนของ สาม ดี Measure นะครับ Tool นั่นเอง พอเลือกใช้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น Navigate นะฮะ ก็คือทิปแนะนำนั่นเอง ก็สามารถหมุน rotate อะไรได้อยู่นะครับ ก็กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นในการใช้เครื่องมือวัดเนาะ ก็จะมี Snap ในส่วน สาม ดี ให้ด้วยนะครับ ในส่วนของ สาม ดี พี ดี เอฟ นะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Snap Edge อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีจุดแดงๆบนโมเดลเนาะ ก็จิ้มไปลักษณะนี้ แล้วก็จิ้มไปแบบนี้ได้นะครับ สามารถจิ้มได้เลยนะครับ ว่าต้องการอยู่ตรงไหนนะครับ เนี่ยอย่างเช่นตรงนี้ก็จิ้มไปหนึ่งทีนะครับ อันนี้ก็จะบอกลักษณะแบบระยะมาให้นะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยระยะอะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้สามารถปรับแต่งได้เนาะนะครับ จะวัดแบบไหนนะครับ เป็นแบบ linear ของ edge นะครับ center นะครับ edge ของวงกลม edge ของสี่เหลี่ยม หรือเส้นขอบนั่นเอง planar frame นะครับ แล้วก็เป็นพวกเครื่องมือวัดนะครับ point to point นะครับ หรือจะเป็นแบบตั้งฉากนะครับ perpendicular หรือจะเป็นวัดแบบ radius เนาะนะครับ ก็สามารถจิ้มได้นะครับ แล้วก็จิ้มแบบ alignment angle ก็ได้นะครับ เพื่อวัดองศามันนะครับ อันนี้ก็เป็น snap เนาะนะครับ ก็นะครับวิดีโอนี้เนาะก็เป็นในส่วนของการ Export ไฟล์มาเป็นพวกนามสกุลไฟล์กลางนะครับอ่าโทษทีฮะเป็นพวกนามสกุล เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์หรือจะเป็นพวก สาม ดี พี ดี เอฟ และวิธีการใช้งานของมันนั่นเองนะครับ